ครับสวัสดีครับในช่องดีเจคำแลนวันนี้มาแล้วครับเนาะวันนี้จะมาถนนเส้นนะครับเนาะลูกจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง เดี๋ยววัดเจียงไฮ้นะครับผมจะมุ่งตรงไปทางแยกมันวัดห้วยปากกั้งนะครับเนาะ แต่เปิ้นว่าจะมี ที่หนึ่งนะครับนั่นเป็นการล้างรถนะครับเนาะ คืนคนดีสู่สังคมของท่านพระอาจารย์พบโชคนะครับเรานี่ได้ผมจะปาไปแจ้งบริการสักน้อยไหนๆได้ผ่านมาละแดดออกละ <laughs> จะมาล้างรถสักหน่อยนะครับคืนคนดีนะครับเนาะ สู่สังคมนะครับคืนคนดีสู่สังคมนะครับสายหน้ารถจะเยอะบ่เยอะเดี๋ยวดูเอาเองนะครับเดี๋ยวไปรอพอกันก่อน ครับในช่องดีเจคำเลนนะครับมาแล้วนะครับก็โอ้ระวังมีรถเขาออกอันนี้บ่ใจนะครับเนาะอันนี้บ่ใจอ๋อมีมีอันนี้บ่ตัดหญ้าทำบ่ใจกันนะบนโบกรถบ่ใจใช่ครับอ๋อพูดแล้วครับโบกแล้วครับมาละ <laughs> เปิดปบไฟเลี้ยวกันครับนะคืนคนดีสู่สังคมมาแล้วครับอืมมีรถกันหน้าไปตัวนะครับตอนนี้โอ้เข้าคิวล่างกันเยอะนะครับวันนี้มาใจบริการสักหน่อยนะอืม แล้วแต่ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยคืนคนดีสู่สังคมนะครับอืมดูที่ถนนเส้น ก่อนจะถึงแยกห้วยปากกั้งเข้าวัดห้วยปากกั้งนะครับเนาะล่างคันละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทต่ออันเนาะบ่แพงนะครับอืมครับมีมีหนุ่มคอยบริการเนี่ยนะครับเนี่ยหนุ่มคอยบริการครับบอกเข้ามาแล้วครับอืม ล่างรถล่างอะไรยังครับเนาะเนี่ยบ่ต้องลงรถนะครับถ้าท่านลงนะครับกระเปียะหน้ามาได้นะครับ ชอเอานะครับนี่รถตั้งหน้ากันล่างๆกันอยู่นะครับในช่องของดีเจคำแดนวันนี้ปาไม่เอ่ยสักหน่อยกันก่อนเด้อ รถใจบริการเยอะเลยนะครับอืมนะครับมันมีอันนี้มันชีดไว้ก่อนนะครับข้างแรกก็จะชีดไว้ก่อนนะครับชีดไว้ก่อน โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับใจบริการไหนๆมาใจบริการสักหน่อยนะครับอืม นี่เป็นกิจกรรมของท่านพระอาจารย์พบโชคนะครับเนาะเปิดขึ้นคนดีสู่สังคมหารายได้รายได้นะครับเนาะเอาเฮอผู้ที่อันนี้ครับเนาะใจบริการการหาเงินหาทองเปิดใจกันนะครับเนาะ อืมแถมหนึ่งอาชีพนะครับได้ช่วยล้ากันเยอะนะครับอืมช่วยกันเยอะเลย ในช่องดีเจคำแดนครับนี่พอกันกันครับเนาะอืม โอ้นี่ช่วยกันขยันขันแข็งครับช่วยกันคนชีดกับชีดนะคนจิตกับเจ็ด อันนี้แล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วแต่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องที่จะฮื้อนะครับแต่ว่าเปิ้นคิดค่าบริการในวันที่ค่าบริการคนละสามบาทนะท่านจะฮื้อสิบอืมฮื้อสามบาทหกสิบบาทร้อยก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับมีตีมีจิตใจนะครับเนาะ อืมหันแล้วล่างแล้วโอ้สบายอกสบายใจแต่ว่าพอ อืมหลายกันนะครับปัจจุบันกันเดียวนะครับเนาะดูด้วยครับผมเบอร์พอด้วย เข้าคิวมันนี้ก็เข้าคิวยาวเหมือนกันมีนะบางครั้งบางคราววันนี้มันเป็นวันวันทำงานนะครับเนาะวันทำงานนะครับเนาะอันนี้เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปชีดละ <laughs> แล้วก็มีแผนกชีดนะครับเนาะแผนกชีดกันตัวนะครับอันนี้ก็ชีดด้วยคนติ๊กๆนะครับเนาะฟังฟังฟังไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  <laughs> มาแล้วครับชีดมาแล้วครับนี่ชีดแล้วผมละอืม ฉีดผมแล้วครับฉีดผมแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังฉีดน้ำกันอยู่ครับโอ้โห นี่ครับเนาะโอ้ยอดสุดยอดแท้ๆนะครับไปไปนั่งเลยพอเถอะ มาใช้บริการได้นะครับมาใช้บริการได้ที่ ก่อนจะถึงปากทางเข้าบ้านห้วยปากกั้งนะครับเนาะสี่แยกจากลงดอยท่าทุกท่าอากาศยานเนี่ยฟ้าหลวงมา มามุ่งหน้ามาตั้งสี่แยกกันถนนเส้นใบพาดนะครับก็มาประมาณบอกกี่กิโลนะครับก็มาก็จะเจออยู่ซ้ายมือ จะมีน้องๆนะครับเนาะคอยโบกมือรับรถเฮือแล้วก็ล่างนะครับหลังคุ้มหลังคาเจ็ดม้วนนะครับเนาะของเขาเป็นตอนนี้ผมเป็นรถใหญ่เหมือนกันครับเนาะอืม รถแบคโฮนะครับ <laughs> แบคโฮน้อยโคใหญ่ผมนะครับตอนนี้กำลังฉีดเดี๋ยวผมจะเข้าต่อไปแล้วครับอันนี้ฉีดเรียบร้อยละ ตอนนี้อันนมมาแล้วครับฉีดมาแล้วครับนี่ ฉีดอัดอัดโฟมนะครับล้างหน้าเวลาคัดหน้าคัดตาละอืม ดูครับช่องออน อืมชอบนะครับ ล่างรถกันอยู่กับล่างกับล่างไปเช็ดกับเช็ดกันอยู่จะมีแผนกเช็ด เยี่ยมมากเลยหนูโอ้นะครับเช็ดกระจกหน้าดีๆเด้อ บางคนก็ลบนะครับเนาะ <laughs> เอาพอเอานะครับพอเอา เจ็ดโอ้เจ็ดสุดยอดแต่ๆเลยครับอืมแล้วน้องนุ่มๆนะครับเนาะ รถเปลี่ยนรถอย่างนี้สบายมาก ล่างด่วนนะครับล่างด่วนยี่สิบบาทแต่กับถ้าท่านมีจิตศรัทธานะครับช่วยเหลือน้องๆนะแต่น้องๆก็ได้กันทุกท่านนะครับเนาะจะคือหกสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทกันแล้วแต่นะครับแล้วแล้วแล้วแต่ท่านนะครับ วันนี้ผมจะบริจาคร่วมทำบุญไปด้วยนะครับเนาะผมจะทำบุญนะครับว่าช่วยน้องๆไปด้วยนะครับเนาะเอาสักแต่เฮอเรีย เดี๋ยวคนข้างๆกับบ่ช่วยนะครับ กล่าวกลับไปแล้วครับเรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้นะตอนนี้ผมเข้ามามาล่างกำหนึ่ง อืมตอนนี้กันล่างครับแต่กี้ชะล้มเรียบร้อยละตอนนี้กำลังจะล่างกันอยู่ โอ้สุดยอดนะครับเนาะ ไข่ตีรถเปื้อนนะครับเนาะบ่อยากเข้านี่ละใกล้เวลาแค่บ่ถึงสิบนาทีนะครับเนาะ ประมาณห้าก่อนก่อนสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ล่างเลยโดยน้ำแล้วครับตอนนี้ล่างน้ำหมดละอืม ล่างเอาละครับตอนนี้สะอาดแล้วครับเนี่ยล่างเอาละเดี๋ยวหดน้ำล่างกำหนึ่ง เดี๋ยวเขาไปล่างออกพุ่นแล้วก็จะมีแผนกเจ็ดกำหนึ่งนะครับเนาะ อืมนี่นี่แผนกเจ็ดกำหนึ่งตอนนี้ล่างละอืม แผนกเจ็ดหน้าพุ่นนะครับต่อเลยครับ อืม คืนคนดีสู่สังคมนะครับพี่น้องและเด็กละอ่อนนะครับแต่ตีบ่มีการมีงานทำนะครับเนาะท่านพระอาจารย์พบโชคที่มาอยู่ใต้ร่มบารมีของท่านอาจารย์พบโชคนะครับเนาะก็ได้มาล่างรถกันนี่นะครับอืม ล่างรถกันนี่มากันละ เดี๋ยวสักกรรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปแผนกเจ็ดนะครับนะแผนกเจ็ดละ อันนี้กำลังหดเรียบร้อยอยู่นะครับเนาะแต่เข้า เดี๋ยวเข้าแผนกฉีดกำหนึ่งครับฉีดล่างกำหนึ่ง ครับ นี่น้องๆโครงการคืนคนดีสู่สังคมศูนย์ฝึกวิชาชีพ สร้างงานสร้างรายได้นะครับเมตตาพระไพศาลนะครับเนาะ พระอาจารย์พบโชคของเขานะครับ นี่มีน้องๆกันเจ็ดกันอยู่ครับกำลังเจ็ดกันอยู่นะครับเนาะ เจ็ดตึงหล่อเจ็ดตึงอย่างเดียวนะ มีแบบแผนกแผนกแผนกนะครับเนาะในแผนกแผนกเดียวแผนกนี่เจ็ดไปแล้วครับ อืมนี่ก็มีละหีเจ็ดล่อกันอยู่เดี๋ยวสักคำก่อน <laughs> หนุ่มๆนะครับแล้วแต่แผนกไผ่แผนกมันนะครับนะ โครงการนะครับคืนคนดีสู่สังคมนะครับศูนย์ฝึกวิชาชีพ สร้าง สร้างงานสร้างรายได้ให้กับน้องๆนะครับที่บอกมีการมีงานทำนะครับเนาะนี่ท่านพระอาจารย์เปิ้ล ก็อัน บุญบารมีเมตตาของเปิ้ลนะครับมาช่วยเหลือน้องๆนะครับเนาะอันนี้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมก็จะไปแล้วครับเนาะผมจะไปเจ็ดละอืม คนกับเจ็ดกำเดียวนะหูดกำเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีน้องๆเกิดมานะครับอืม ครับเจ็ดแล้วครับตอนนี้เจ็ดละอืมโอเคนะครับมาละ เจ็ดในความสะอาดมาถึงห้านาทีนะครับมาถึงสิบนาทีนะมาถึงสิบนาทีนะประมาณเนี้ย อืมเจ็ดแล้วครับเนี่ยหูดละฮัตโตเฮ้อหมื่นหมื่นหมื่นตึ๊บตื้อนี่อ๋อเป็นแบบเป็นผ้าเจ็ดนี่นะ <laughs> นะครับเดี๋ยวมีน้องมาบริจาคมาแล้วครับเนาะ อืมเดี๋ยวผมบริจาคกันเด้อ ครับโอ้ ครับร่วมลงทุนเนาะจ้างช่วยกันสร้างครับขอบคุณครับอืม ช่วยไปแต่ก็มีน้องๆมาเก็บนะครับเนาะ มีคัดลุ่มคัดลอกกันด้วยนะครับอืม มาใช้บริการได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับเนาะ นี่เจ็ดกระจกอีกหน่อยหนึ่ง ปิดน้ำปิดฝนปิดหยังนะครับอืม ครับเรียบร้อยละน่าจะเรียบร้อยแล้วนะนี่กันสักคำเถอะ โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้ใช้บริการได้นะครับนี่ ผ้านี่ กันเรียกว่าลั่นซักอบรีดบุใจสักกำครับเป็นว่าเป็นผ้าตากนี่เปียกไปสักผืนมันดีก้า <laughs> ใช้บริการนะครับอืมดีแถวอันต่างอันบ้าน วัดห้วยปากกั้งนะครับนะก่อนเข้าวัดห้วยปากกั้งของท่านพระอาจารย์พบโชค ก็ถึงแยกห้วยปากกั้งครับขอนี้ขอรีวิวอีกก่อนนะครับชอบก็ไลค์กดติดตามเข้ามาในช่องของดีเจคำแลนนะครับวันนี้สวัสดีครับ